แหมคุณเนี่ยหวานเหมือนน้ำที่คุณทานเลยนะ
คุณต่างหากล่ะที่หวานน่ะ
อืมคุณหวานไปอีก
จริง
หวานจนผมนี่อยากจะชิมเลย
ชิมไหม อ่า
อืมมา
มองใครเหรอ
เฮ้ยเอ่อคุณนี่หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยอืม
แน่นอนฉันรู้ตัวดี
นี่นายจะล้อเล่นหรือเปล่าจะปล่อยให้พวกเขามาทำแบบนี้กับเราสองคนเหรอ
ถ้าอย่างฉันทำไรล่ะ
ไม่รู้แหละยังไงนายก็ช่วยทำตัวเป็นแมนสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมอะ
อืม เฮ้ยไอคนไร้มารยาท
นายคุยกับใครเหรอ
ผมว่าเขาดูโกรธๆนะ
ฉันไม่สนใจหรอก ให้นาย ฟังนะแฟนฉันอยู่ตรงนี้และเขาจะไปแตะก้นนาย
อย่างแรกเลยนะฉันไม่ได้คุยกับเธอดังนั้นหุบปากไปซะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ไปสู้กับเขา เราเลิกกันเลิกกันเดี๋ยวนี้เลย ฉันรู้ว่าคุณไม่ไปทำแบบนั้นหรอกเพราะคุณอะไม่เคยสู้ใครเพื่อฉันเลย
เออใจใจเย็นๆที่รัก งั้นเดี๋ยวผมไปสู้ให้ก็ได้ งั้นฝากนี่ก่อน ฉันว่าการกระทำนายเมื่อกี้โคตรไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
นายกลับไปหาแฟนนายดีกว่าไหมฮะ
เขาบอกให้ผมเดินกลับมา
กลับไปสู้เขาเดี๋ยวนี้ซะ
เฮ้ยพวก ขอโทษนะ เราคงต้องสู้กัน
ไม่ไม่ต้องขอโทษที่ต่อให้นายก่อนเลยหมัดแรก
แป๊บหนึ่ง ฮึม ฮึมถือไว้ถือไว้จับไว้เลยจับไว้เลยนี่ ร้อยแปดสิบสามเซน พอดีมือเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึม โทษนะจ๊ะที่รัก
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
แต่ขอเก้าอี้หน่อยจ้ะ ขอเก้าอี้หน่อยขอเก้าอี้หน่อย
ไปต่อยเขานะ
อย่างนี้ละถนัดมือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ ไม่มีโอกาสสำหรับนายอีกแล้ว
ผมแค่อยากกลับไปหาคนที่ผมรักอะ
เราจะสู้กัน
โอ้โหโอ้ที่รักที่รักที่รักช่วยด้วย
สู้สู้ สู้สู้
โอ้ที่รักที่รักแม่
ไม่มี
โอ้
ที่เราที่รักอะไรทั้งนั้นแหละเลิกลีลาได้แล้ว
โอ้ อืม อืม
<laughs> กลับบ้าน มานี่เลย